Wow, wow.
มีอะไรนะ ลูกพะโลนามะ
คาโรนามาอาราคาโอของแกกฟาร์ม
แล้วตัวนั้นกับเขาวงพระจันทร์เสียงก่อน
อันนั้นเคย
ใส่ข้อของเขาต่างหากดอนเนี่ย
ไซโคนี่ของเขา
ของเขาต่างหาก
เอาเข้าไปผสมเอา
ครับ
โอ้
ไปผสมรวมของเขา
โอ้นี่ มันก็เลยพาลูกพาหลานเลี้ยงมาสุมือนี่เนาะดีครับคุณน่ะ
ครับ เช่ามา10 กว่าปีแล้วครับ
โอ้ทำสิก็ตีละ
เดี๋ยวผม
ครับ
ไปมัดนั่นไว้ให้
ได้กำไรคักกี่บาทกำไรคัก
ได้อยู่ครับ
ผมมันเห็นมันดังเต๊ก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 ผมเลยเอาหญ้ามัดอัน
ได้อยู่มันบ่
ขายตัวละแสนก็ได้ขายอยู่
ข้างไว้ให้
โอ้ยุคว่า
ตก
ดูดิน้ำเขา
80,000ก็ได้ขาย
80,000โอ้ที่ว่าได้ตังค์80,000ยุค
ครับ ครับ
20-30 ปีที่แล้ว
ครับ
คักอยู่ได้เนาะ80,000 นี่
ครับอยู่ครับอยู่
คักอยู่ได้เงิน80,000สมัยตะกี้ซ้ำ 800,000เนาะ
ครับครับผม ครับ
สมือก็800,000หรอไป
ครับ
โอ้นี่อยู่ตรงกลางเอาตาสิไปวัดดิ
ไปเบิ่ง ครับ
ครับมีธุระครับขอบคุณครับ
ไป
เนี่ยพี่น้องครับลูกตำลูกตำหลานไปครับ
ครับขอบคุณครับ
เบิ่งงัวเบิ่ง ให้ลูกหลานเลี้ยงให้เบิ่งไปนี่
ครับ
หน้าตาเราบ่มีแฮงแล้วครับ
โอ้หมดยางแล้วครับหมดยางแล้ว
อยู่หมู่ เอาพุ่นโอ้มีความสุขครับพี่น้องครับเดี๋ยวปั่นจักรยานไปวัดไปว่า ดูหมู่บ้านดูลูกดูหลานดำรงชีวิตกัน นี่เห็นเขามีความสุขผู้ใหญ่ผู้หลักผู้เฒ่าเราก็มีความสุขครับนี่มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็ต่อยแล้วครับนี่เอานี่ใคร พี่เชษดูอยู่หรือเปล่า นี่
ยืนไปยืนสปิน
แล้ว100,000กันนะครับนี่เบิ้ง นี่ คือตอนนี้น่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มีคนมาให้100,000แต่ว่าจะให้จริงบ่จริงวะทีแต่ว่ามือนี่คันคนให้แท้เราก็สีขายอยู่ <laughs> ดูหน้ามันดูหน้ามันดูนะโอ้หน้าแบบโคตรโคตรอ่ะ หน้าโคตรโคตรอ่ะมันเป็นน้องเนาะ
ครับน้องกันกล้วยครับ
น้องบักกันกล้วยเนาะ หน้าคมมากครับพี่น้องเกษตรกรตัวนี้ ตอนนี้ออกสนามได้เลยอ่ะถ้าเอาไปอาบอ้วนๆนี่ดู
ครับ
นี่
อยากทายพยากับบริทายอย่างเดียว
ว่าตั้งแต่เกิดนี่นะ
ครับ
มันกี่เดือนก่อนกี่เดือนก่อนตัวนี้
โอ้ตัวนี้มันนี่ใกล้ขวบแล้วครับ
โอ้พี่นิชอนถามว่าวัวอยู่ไหน อยู่
อยู่
บ้านนานคร
บ้านหัวนานคร
หัวนานคร
ตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิครับ
เบอร์โทรผมให้ใต้วิดีโอแล้วนะครับถ้าใครชอบทรงนี้หรือชอบ แบบเนี่ยแบบพี่น้องคู่นี้ไหม นี่พี่มันน่ะ
พี่กับน้องนะครับ
พี่ลูกไอ้มิดไนน้องลูกท้องแขกพุ่นนะ ไม่เบิ่งหน้าครับ แล้วเกษตรกรดูเด้อ คันมักสูงนี่ มักงัวนานี่ อำผูกไว้สิบ่ปกติก็ได้พี่ปัญญา
ครับแต่ว่าช่วงจังน้อยก็เอาเขาคอก
อ๋อ
กินยาครับอันนี้ก็คือ
เดี๋ยวออกมาประตากแดดเนาะ
ครับตากแดดตากนี้แล้วกัน
หน้าสวยอะดูดิหน้าคมปิดเลยอะนะพี่น้อง วันนี้ ดูจากข้อพี่ปัญญาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเกษตรเนาะโซนหนึ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะมีที่เดี๋ยวจะ ไปเกษตรต่อแต่วันนี้ให้ดูที่นี่ก่อน อัดอีกนิดสวยอ๋อ เขา มันกี่เดือนก็พี่ปัญญาตัวนี้
คือ10 เดือนแล้วมันครับ
10 เดือนแล้วบ่โอ
มันน่ะงัวมันบ่ได้เลี้ยงดีปานใดครับมันก็เลย
้ บาซินยุคนี้มันก็จะทรงนี้แหละพี่ปัญญาพี่น้องเกษตรกรก็จะเห็นว่าที่เราก็เห็นราคาไหน
ก็ได้
เจต้า ขันเจ้ากำเงินสดมานี่70,000ก็ <laughs> พี่แกมีคนให้เท่าไหร่นะที่ว่าจะให้เราบ่เอานะ
เขาให้100,000ครับ
ให้100,000เนาะ
ครับ
เอาพี่ปัญญาถามอีกคันรุดแสนได้บ่
โอ้ดูแสนเก็บไว้ก่อน
เอาอุตส่าห์ต่อย <laughs> เมียบ้านแล้วว่าใครจะรู้ว่า
ว่า ตรงๆเลยครับครับ
ถ้าแสนสิเก็บไว้บ่
100,000ผมเก็บไว้ก่อนครับเพราะว่ามันสิอายเพิ่นตรงที่ว่าคือเขามาให้แล้วแต่คนใกล้ๆกันครับว่าให้เอาผมให้100,000เขาบ่ขายบัดยามนี้คือมาจะขายกันเด้อ
เจ๊ อ๋อ
มันถูกอ่ะ
เขาเดี๋ยวสิซอยเบาดอกว่าเอาเจ้าก็บ่มาเอาเถอะเนาะว่าเลยนะ ก็เอาเป็นแสนหน่อยๆเนาะ
ครับมาคุยกันครับ
ได้บ่ นี่หน้ามันคมเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมผมถึงกล้าว่าซื้อคุ้ม100,000เดี๋ยวผมไปดูแม่เขาเดี๋ยวพาไปดูแม่เขาด้วยแม่เขา โอ้แม่เขาเก่งแล้วอ่ะ คือวัวอย่างเงี้ยแม่เก่งลูกเก่งเนี่ยเดี๋ยวส่งลูกยังไงก็ต้องเก่ง นี่คือดังคมนี่อีกตัวนึงอีกตัวนึง อีกตัวนึงนี่ก็ลูกท้องแท้ แม่นบอก
ครับลูกของแท้ครับแม่สายมิตรภาพ
ตัวนี้ก็ทองแท้แกมี2 ตัว ตัวนี้ราคาสิหลุดตัวนู้นหลายบ่
มันก น้ำหัวหน่อยก็กันเนาะครับกับล้อเบื้องก้อนตัวนี้ยังบ่ทันได้กล้าเปิดมันหรอกครับ
อ๋อเพราะอะไรตัวนี้ ดูนะ นี่พ่อแม่ก็คือตัวนี้
ครับ
แม่มันโคตรบัวเลยพี่ โคตรบัวแบบ
แล้วก็เป็นสายที่หายากครับเดี๋ยวนี้
โอ้โห ใช่สายมิตรภาพอะ แล้วแม่มันเป็นยายไม่ใส่ก่อน
ย้ายนี่มัน โอ้ผมก็จำบ่ได้เพราะว่าผมตัวนี้ผมซื้อมาแต่ว่าก็ว่าเป็นลูกมิตรภาพ
เนี่ยดูแม่มันคือแม่อย่างเงี้ยผมถึงกล้าบอกว่า ลูกอย่างเงี้ยยังไงก็คุ้มเนี่ยดูนะนี่ลูกนะครับนี่ลูกกับแม่นะมุมที่เห็นเนี่ยลูกถามว่าวัว ลูกจะหัวมาไหม พี่น้องเกษตรกรครับวันนี้เขาอายุ10 เดือนใช่ไหม
นี่ตัวนี้7 เดือนครับตัวนี้
โอ้ 7 เดือน พี่น้องเกษตรกรผมจะให้มาดูวัวตัวนี้อายุสักปีกว่าๆนะ
ครับ
ยังไงก็
ผม
ไม่แพ้แม่ดูแม่สิ
ความคิดผมกับที่
พี่เขาใช่ไหมที่ว่า
ครับ
เก่งเลยบอก
พี่มัน นี่ที่แรกก็นั่นเลยครับแต่ว่ามันก็คือว่านะมันตายหลายตัวครับ มันก็เลยจำเป็นต้องเลี้ยง
พี่ตาย
ครับ
2ตายไปเลย
ตายสามครับ
โอ้พี่ตาย3
ครับ
โอ้แต่แม่เขาเนี่ยพี่น้องเกษตรกรต้องบอกก่อนว่าเขาเคยผ่าคลอด
ครับ
คือ ไม่ใช่ผ่าคลอดไอ้ตัวเล็กเมื่อกี้นะ
บอครับ
ผ่าพี่เขา
ครับพาตัวพี่
นี่ดูดิมันโอ้ยมันสวยมันมีเสน่ห์นะผมไม่รู้ผมเห็นวัวแบบทรงนี้แล้วผมชอบอะ เฉพาะเขาเนี่ยผมเคยบอกบ่ได้แซงงัวได้ครับสมมติว่าเขาหมดอายุไขเนาะ
ครับ
เฉพาะเขาที่พี่น้องเอาไปสตาร์ฟนี่ ไม่ราคา 3-4 หมื่นบาทขาดเฉพาะเขาอะเอา หลายๆท่านเข้ามาดูใหม่ๆเชิญนะครับเชิญพี่เชิดมาดูแล้วพี่เชิดผมให้ดูตัวนี้พี่เชิดดูพี่เชิดดูตัวนี้ก่อน นี่ดูตัวนี้ก่อนดูตัวนี้ก่อน เบื้องหน้าตัวนี้ก่อน นี่ดูหน้าตัวนี้ก่อนหน้าโคตรคมอ่ะ แต่ว่าถ้าแม่ลูกคู่นี้นี่ที่ให้ดูอยู่เนี่ยอันนี้แม่นะครับนี่ ลูก ผมอยากให้มาดูลูกอีกสักประมาณ6 เดือนนี่เนาะ
ครับ
โอ้ลูกสิแบบ คือตอนนี้หน้าไม่เก่งบอกเลยว่า
ครับ
ก็ดูไม่ออกอะว่าน่าจะเก่ง
แต่ว่าผมเห็นจังโตเยี่ยมันเนี่ย ทีไรก็ดีนะแต่ว่าบัดพอได้ปีกว่านี่
ตัวบดสวย
โคตรสวย
ครับ ใช่เขาบอกตัวบดสวยแล้วก็ถ้าอ้วนสมบูรณ์โอ้
ครับ
คันสมบูรณ์นี่ครับพี่น้องครับตัวนี้ผมเห็นทีแรกมันเตะตาเลยนะมองไกลๆคือตัวนี้เด่น นอกจากพี่เขาแล้วนี่มีนี่ดูดิดูหน้า ก็เบอร์โทรให้ไว้แล้วนะครับก็ลองมาคุยกันดูแต่ว่ามือขัดปลอแล้วเอาปลอแล้วเอาแต่ว่าอย่างที่บอกก็เลยตาก็บอกแล้วตาว่าหันเนาะ
ครับ
งัวซื้อมาเลี้ยงมาก็ต้องขายเพราะว่าเขาสิเก็บไว้อย่างเดียวก็บ่ได้แล้วก็บอกได้ผู้เป็นตา
ครับ แมนครับมันก็ต้องขายเอาเงินแหละครับว่าตรงๆที่
เนี่ยนะดูดิ
ครับ
ตัวนี้นะ
เอาทิมดูทิม
กันผู้ใดปากหวานเนาะต่อได้จัก
ยืนดูลูก
แสนสมมติเนาะ 110,000นึงสิห้วย
ครับ ไปมาว่ากันครับ
สุดๆเลยเด้นี่ดูหัวก่อนดูหัวก่อน
ยืน
นี่ให้ดูน้องกับดูพี่แล้วเนาะ
ยืน
เดี๋ยวจะมาดูแม่ทีนี้พี่ปัญญาเขาไปเบิ้งเอ้านี่ดูนี่คู่นี้อันนี้แม่ลูกนะนี่แม่ลูก
แม่ลูกครับ
แม่บ่เปิด
ครับ
ลูกนี่สัก
ลูกล้อ
พี่ปัญญาสักหน่อยเดี๋ยวว่าสมมติว่าสัก70,000พอได้บ่
ยังเหรอครับ
อุ้ยยังอีก
ผมล้อให้มันได้อายุก็ได้ถ้ามันก็ได้แท้ๆกับเพื่อบางอื่นเพื่อได้แทนแม่มันครับบอกตรงที่
วัว พี่ พี่เชิดวัวอยู่ที่ บ้านแท่นชัยภูมิ เนี่ยเบอร์โทรผมให้ไปแล้วพี่เชิดเดี๋ยวผมพาไปดูแม่มันแม่เจ้าหน้าคมกับเจ้ากันกล้วยนะนี่แม่มันแม่เป็นลูกแดงกสิน
ครับ ครับกล้วยหอมกล้วยหอม
แม่หน้าสวยมากเลยนะ
กล้วยหอม
นี่ดูแม่เขาคือผมก็
เห็นด้วย
การันตีบอกว่างัวเงินแสนตัวนี้คุ้มเพราะว่าแม่มันผมเห็นแม่มันแล้วนี่ดูแม่นะ นี่ดูดิ แม่หน้าคมอ่ะดูดิดูแม่นี่เห็นไหมหน้าปิดอ่ะดูดิแล้วตัวมันเป็นสีแดงเข้มอ่ะ แดงก็ได้มันสีแดงดำๆก็ได้ด้วยเนาะ
ครับมันก็
มันแดงเข้มแบบ แดงแบบเกาลักก็ได้แดงแบบแดงเข้มเลยก็ได้ครับนี่
แต่ว่าถ้าอ้วนมาหนาหนาวมามันก็แดงกว่า
มาเกษตรสมบูรณ์คอกไหนคุณสารวุฒิถาม ก็จะไปข้อของน้องต้าซื้อ บักยังก็บักรักสยามดิ
โอ้ครับครับ
ไปคอกต้าไปคอกของ ลูกบักลูกบักร้ายเมื่อก่อนเห็นไหม
ลูกไร้มังกรนี่บ้านกุดแดงของ
พี่ไพศาล
ครับบ้านกุดแดงบ้านกุดแดง
ไปกู้แดงบอกก้อนเขาเกษตรบ่
ครับครับฮอดบ้านตลาดซ้ายเขาก็เลี้ยวขวาเข้าไปผู้จักกันดีครับกับ
บ่
ลุงสาร
ทีมงานท่านนี่เนาะ
กับผมตะกี้ผมก็ไปเคยไปบวชเรียนอยู่พุ่นครับอยู่บ้านกุดแดง
ห้อยอ้วนสวัสดีครับผมเอาหลายๆคนสวัสดีครับอาจารย์โจ้เอาหลายๆคนนี่มาดูการพัฒนาเดี๋ยวผมจะให้ไปดูซ้ำพ่อที่จะไปทำน้ำเชื้อได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ให้ดูตัวนี้ก่อน ช่วงนานบอกสวยๆใช่ มันสวยดูดั้งแบบ มันเป็นลูก
ลูกแดงกสินบวกเจ้าเพชร
แดงกสิน กับเจ้าเพชร
แม่เป็นเจ้าเพชร
แต่ว่าหนามคือบักแดงดังดีเลย ดั้งมันไหม คือมันมีดั้งขึ้นมานะดูคือเพชรเศรษฐีคือแดงนั่งดีอ่ะนั่งสวยเนี่ยคือแม่เขาแดงเลือดร้อยไงผมถึงบอกว่าเฮ้ยวัวตัวนี้ แสนคุ้ม นี่ทีนี้นี่คือแม่นะจำไว้ที่นี่กับลูกอย่างที่บอกกันเนาะนี่ลูกนาคมนี่ ลูกตัวหน้าคมนี่
ลูกนี่
นี่นาคมนี่
ลูกสาวท้องแท้
ลูกสาวท้องแท้นี่ กับพี่เขานี่
ครับ
แม่เมื่อกี้นี่
อ่ะกล้วยกล้วย
เป็นลูก
วันนี้ลูกมิด
มิดไนท์ตัวเดียว เป็นลูกตัวแรกของฟินิกซ์สมัยก่อนเขาส่งว่ากันชื่อว่าบักคำแหละ
ครับ
เสียตูซื้อไปแล้วก็ไปตกอยู่ที่เสียต๊อกหนองคายฟาร์มแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าไปเขมรหรือเปล่าเนี่ยแต่ดีใจผมดีใจไม่ต้องเกษตรกรที่พันธุกรรมเขายังเหลือนี่ดูดิสวยไหมล่ะ
ใบหลอดยังอยู่ครบเลยครับ
อ๋อใบผสมมันดิ
ครับ
พี่น้องเกษตรกรใบผสมไอ้ มิดไนท์อยู่ครบแต่ว่าที่ผมรุ่นก็คือ เนี่ยตัวนี้จะทำยังไงได้เอาไปให้พี่น้องเกษตรกรได้ผสมอ่ะเนาะ
ครับ
นี่จริงๆพี่น้องแต่ผมเห็นความแตกต่างทางพันธุกรรมแล้วมัน อยากให้เอาไปส่งต่อสวัสดีครับหลายคนคุณบูม ชอบตัวหน้าคมผู้ใดก็มากตัวหน้าคมแล้วแสนหนึ่งได้นี่ มาเอาเด้อแล้วเอาแสนหนึ่งให้ดูตัวพี่เขาก่อนนี่ตัวพี่เขา ลูกมิดไนท์ ลูกมิดไนท์เนี่ยดูหูดิ คันว่าบอกมาบุกมาริโอกับเสือนี่ครับนี่เนาะเพราะหูมันยาวหูมันยาว แชร์ไปให้อันพี่สายันแชร์ไปให้หมอท็อปเบิ้งเนี่ยตัวนี้เพราะว่าเรากำลังหาไอ้บัวที่รีดน้ำเสื้อเขาฟาร์มอยู่ จะได้ไปผสมได้ตัวนี้คันเอาสิสักไปคันแล้วต่อกันได้คักเนี้ยเนาะ คันได้แสนหนึ่งนี่เนาะคันต่อแบบอันนี้ต้องต่อกันเองนะครับนี่เราแสนอัพ คันต่อได้นี่เอาไปได้เลยตัวนี้ เอาไปได้เลยจักราชชัดพี่เกรียงไกรบอกขอบคุณมากครับนี่ตัวนี้เอาไปทำน้ำเชื้อแต่ว่าต้องเอาไปอัดสักหน่อยถ้าจะออกโชว์นะ ผมขอเวลาตัวนี้นะ3 เดือนน้ำเชื้อได้แน่นอนคือเอาไปเข้าคอร์สแต่ว่าตอนนี้เขาผสมจริงแล้วเนาะ
เพิ่งหัดผสม
แมน อ่ะมาเบิ่งหนามันคมหนาอีหลีครับ หนาคักหนาเนี่ยมึงพี่เชิดตัวนี้
กิน
ตัวนี้มันเป็นลูกของทองแท้พี่เชิดนี่ ตัวนี้เป็นลูกของทองแท้นี่ หน้าคมจริงตัวนี้ดู นี่ มันเป็นวัวคือทรงทองแท้แล้วเนาะคือทรงทองแท้แล้วเบิ้งออกเลยว่าทรงทองแท้เพราะว่าทรงก้านตัวทรงทองแท้แต่ว่าหนาดีๆหนาคมให้หนาคมเอาให้ หน้าคมมากเลยหน้าคมมากตัวนี้ และหลายคนที่ดูอยู่ก็คงจะดูออกว่าถ้าหน้าคมๆแบบนี้ทองแท้แต่ว่าหา หน้าคมแบบนี้ไม่ค่อยมีนะคือคมมาก คือคมโอเคหน้าทองแท้ไม่ค่อยพลาดอยู่แล้วแต่คมมากๆไปนี่ ว่าหัวกระบาลเนาะพี่ปัญญาเนาะ
ครับ
หัวกระบาลเขาดิป้าดปุด
สีก็ไข่แน่ครับบ่มีกะปานใด
สีดีเลยนะนี่
ครับ
สีเป็นวัวแดงเลยแหละนี่คันว่าประกวดก็9 คะแนนบรรลุดอกสีนี่เนาะ
ครับ ว่าก็ต้องอัดแน่ผู้เลี้ยงดีครับอันนี้ครับ
ได้ผู้ใดหาไปงัวไปประกวด รุ่นแกนแชมป์ถ้วยพระราชทานงานสารคาม <laughs> แต่ว่ามันเป็นวัวเล็กมันคงสู้วัวใหญ่ไม่ได้แกนแชมป์เนาะอันนี้ในความคิดเรานะครับส่วนมากมันวัวใหญ่จะได้แกนแชมป์อะ
ครับแมนครับ
แต่ว่าคันถามว่าเลี้ยงไปแล้วผสมหรือว่าเลี้ยงเพื่อความชอบจริงๆเนี่ยโอ้วัวตัวนี้คุ้มครับ เบื้องตัวน้อยเด้อตัวน้อย ตัวน้อยก็คุ้มอยู่เด้อแต่ว่าเรายังมาเปิดราคา
ครับ
ตัวนี้ไอ เอาผมลืมสั่งเอ้ยซื้อมันซื้ออย่างก่อนซื้ออย่างก่อน
ตัวนี้ซื้อทับทิมครับ
คุณณรงค์สวัสดีครับผมพี่ณรงค์
ตัวนั้นซื้อมินตาครับนั่น
อ๋อทับทิม
ครับตัวนี้
มินตา
ครับ
ก้านกล้วย ไอ้ตัวบด
ตัวบนซื้อวาสนาครับ
วาสนา
อันนั้นก็แม่เขาซื้อกล้วยหอม
กล้วยหอม มีซื้อบัตรเนี่ยว่าอยู่นี่ตีตาเบิ่แล้วตีตาซื้อเบิ่แล้ว คือเรามีสื่อมีวิดีโอมีถ่ายทอดสดให้ดูอย่างเงี้ยมันดีตรงที่ว่าเรามีหลักฐานเนาะว่ามันเป็นวัวไปจากอยู่นี้นี่เองลูกตัวนี้นี่เองเนี่ยมันจะได้โกหกกันไม่ได้
ครับ ครับครับ
เวลาไปผสมจะได้
นี่ก็บอกตรงยังแม่เขากับมันก็เป็นวัวที่เคยพาท้องออกก็นะครับ
ห่าง คุณประสิทธิ์บัวสวยผ่าท้องออกก็เลยไม่อยากขายใช่ไหม
ครับมันผู้ออกไปเลี้ยงเพิ่นก็ว่ามัน
เนาะ
นั่นอีกครับ
แล้วก็หูที่หลังมันยากเนาะ
ครับแต่ว่า
แต่ว่าให้ลูกได้เด้
ครับให้ลูกได้แล้วครับอันนี้คือครับ
ได้บ่ได้แล้วนี่ปลออยู่นี่ลูกมันได้นี่
ครับแล้วบ่ได้พาตัวนี้ออกพาตัวพี่ออกครับ
อ๋อตอนนี้ไม่ได้
ครับ
ผ่าตัวพี่แสดงว่ามันก็ยังคลอดแต่ว่าหมอทำดี
ครับ ครับ ครับ
หมอทำแล้วเย็บดี
ครับ
เนี่ยมันดีจัง
แต่ว่าหมออยู่ผู้เชี่ยวแล้วครับเราพาให้เราก็ว่าเลี้ยงไว้โลดเพราะว่าจังไดก็มีลูกได้แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นว่ามันบ่มีผมก็เลย
อ๋อ อ๋อ
คันมันตายก็ปล่อยมันตายคาคอก
อ๋อเห็นตัวครับมันเป็นงัวคำงัวคูณเนาะ
ครับ ครับก็เคยบอกว่า ถ้ามันได้ลูกอีกก็สิบ่ขายมันก็ว่าจังซี่ครับแต่ละตนมันครับ
อ๋อก็ได้อีเลียเนาะก็หายดีแล้วเดี๋ยวหน้ามันกำลังจะมา
ครับ ครับผมคิดว่าขมงคิ้วซี่นา
ตัวเล็กอะตัวเล็กอะ ตัวเล็กอะ
ครับจังได๋ก็หมาครับ
นะ
แล้วก็อีก ให้ได้ประมาณจากปีกว่าๆผมคิดว่า ค่อยเบิ่งครับเดี๋ยว อัพรูปลงให้เบิ่ง
แม่นแล้วเบิ่งหนามันสิโกงคือแม่เดี๋ยวไปให้เบิ่งแล้วแม่มันหนาหนางามอีหลี
ครับ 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 ครับ
สวัสดีพี่ณรงค์พี่ณรงค์ที่จะพาเราไปนครสวรรค์ไปทำวัวได้นะครับขอบคุณมากเลยพี่ณรงค์ให้เรารู้บ้างนครสวรรค์ก็มีวัวดีเนาะเบิ่งแต่ใช้ภูมิไหลนี่เราใช้ภูมินี่ original เลยล่ะนี่วัวงามจริงๆโซนนี้เนี่ยเขาเลี้ยงแบบ เลี้ยงเป๊ะจริงๆเนี่ยดูดิ ดั้งมันแบบ ดั้งคมละเอียดอ่ะหัวมันโบะอีหลีครับหัวมันไหม หัวแบบ
นี่หัวนี่ผมคิดว่าถ้า
เนี่ยหัวไหม
เขาก็ออกเขายังไงตื่นเลยครับ
โอ้ คืองามเลยกับเรื่องหัวนี่ไม่ต้องห่วงเลยวัวตัวนี้นี่งาม นี่ดูหน้าตาดังคมกริบ
กินเลย สิบ
ดังคมกริบเลยอ่ะ
เลี้ยงธรรมชาติจังซี่ล่ะครับ
โอ้
มัน
อันนี้ เมดจากให้จากน้าได้เรามา <laughs> จากอ้อยได้ครับตัดอ้อยแล้วได้ขึ้นเอาไปเค้นบ่เอาขึ้นเค้นบ่อ้อย
บ่ครับขายให้โรงงานนี่ครับให้
อ๋อขายให้โรงงานโดยตรงเลย
ครับ ขายเจ๊เพิ่นครับ มีเวลาครับหญ้ากับช่วยได้กินจังซี่แหละครับ
เนาะเลี้ยงแบบชาวบ้านครับ คือ
บ่ได้เป็นฟาร์มบ่ได้เป็นหยัง
แม่นไม่ได้เป็นฟาร์มมันไม่ได้มีอาหารอัดเลยดิ
ครับ
ไอ้กระโพดหมักกับบ่มีเนาะ
บ่ครับบ่
หาบ่มีเลยบ่ขันเอาเสือบ่ได้เรียกกระโพดหมักเลยเนาะ โอ้คันได้กระโพดหมักได้หัวอาหารคนนะ
ครับ
โอ้งามคักเลยนี่อาหารหลักคือกวางอยู่ด้านหลังนี่เบิดเราเบ็ดเลยเลยนี่ <laughs> พูนน่ะแล้วก็พูนครับพูนน่ะไอ้ฟางอยู่พูนด้านหลังพูน โอ้แต่ว่าหมักพูดได้ก็หมักตัวนี้ครับนี่ หน้าหวานจริงตัวนี้ใช่ครับตัวนี้หน้าหวานจริง แต่ว่ามัน งานสารคามคงไปประกวดไม่ทันหรอกเนาะเพราะว่ามันถ้าไปอัดอีก2 อาทิตย์มันไม่ไหวหรอกสงสารวัว
แม่นครับ
ต้องเอาไว้นะสนามหน้าตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
10 เดือนครับ
10 เดือนเนาะ ก็10 กว่าเดือนก็จะปลายปีโอ้ได้ถ้าปลายปีได้ เจอกันได้เลยถ้าปลายปี
แต่ว่าต้องคันผู้คันเอาสนามประกวดต้องเลี้ยงดีอีหลีอันนี้ก็โอ้ครับ
โอ้พี่โชคอนันต์ฟาร์มจากประจวบบอกว่ามีไลฟ์สดแบบนี้คนเห็นกันชัดๆใช่แล้วครับให้เห็นกันเลยเนาะ
ครับ
ลูกตัวนี้แม่ตัวนี้จะได้ไล่กันไปไว้
ครับแม่นครับ
ย้ำเขามีปัญหาประท้วง
โอ้ยครับ
เอาเสียต้าบอกว่ามีงาน เสียต้ามีงานนี่หมายถึงว่าเสียให้ผมรีบไปมันบ่นี่ <laughs> ได้เขาต้ากำลังชมเสียต้า
อ๋อ
หมายถึงว่าเสียให้ผมเฝ้าไว้มันบ่นี่จะได้จากพี่ปัญญาไปนี่ ตอนนี้คนก็ดูเห็น หาตัวเนาะข้อนี่เนาะ
ครับ
โอ้งานหลายนะเสียตาแล้ว คนแลนงัวเลน
เรียนรถเด้ครับ
แลนงัวแลนควายเสียไงโอ้ระดับ หัวหน้าผู้กำกับประเทศเราก็ได้รับออเดอร์จากเราแลนไปให้เดี๋ยวผมเสียจากนี้ผมไปบึงไปหา เสีย ต้าเลยเชเครื่องชั่วโมงของฮอดมั้ง เกษตร
เกษตรนี่ห่างจากนี่ประมาณ50 กว่ากิโลเดียวแต่ว่าบ้านเสียต้าอยู่บ้าน
โอ้ 50 กิโล 40นาที
อย่างพวกครับเสียต้า
เราว่าเราอยู่ในเกษตรท่าน
อยู่ในเกษตรครับ
แม่นบ่
ครับอยู่ในเกษตรคันว่าอยู่ในเกษตรกับบ่น่าสินั่นครับเพราะว่าเลยทางแยกสาพุนท้องเข้าไปบ่โดดเลยบ้านบ่อปีช้า
มีสองที่ไม่ต้องลาบไม่ต้องรีบหมายถึงว่า เสียต้าสิรับงานอีกสองที่บ่ต้องให้ผมรีบบ่ที่ไหน เดี๋ยวผมจะโทรไปหาเราแต่ว่าตอนนี้ โอ้ตอนนี้ยังประทับใจงัวฟาร์มนี้ครับคือบอกตรงๆถ้ามาภูเขียวมาบ้านแท่นมาเกษตรโซนเนี้ยไม่ผิดหวังในเรื่องวัวงาม อ๋อผมกำลัง กลับจากหนองบัวแดง อ๋อซ้ำกันนะหนองบัวแดงมาเกษตรกับบ้านแท่นเป็นเกษตรซ้ำกันเสียต้าพอดีเลยเดี๋ยวไปเจอของดี
ครับครับ
ถ่ายสองที่ครับ ถ่ายงัว หมายถึงว่าเราเอางัวไปส่งสองทีหรือมั้งนี่แม่นบ่
โอ้ครับครับครับ
โอ้ตาแล้วก็เป็นเสียงเทน้อยเนาะ เรามีงัวงามเนี่ยเราจะไปชิงแกนแชมป์เนี่ย
โอ้ รักสยามแล้ว
รักสยามจะไปชิงแกนแชมป์พี่น้องเบิ้งให้กำลังใจกันครับ นี่ให้กำลังใจกันรักสยามต้องเจอตัวนี้ไหวบ่นี่เสียตา แต่รักสยามเจอตัวนี้ไหวบ่นี่ พี่น้องเกษตรกรดูครับดูด้วยกัน ธานีไทยใหม่ อ๋อมิตรเชียงยืนฟาร์ม ผมลืมชื่อไม่ได้แต่ว่าผมจำแต่ดาฉ่ำวันนั้นเคยคุยกันแล้วกับลาฉ่ำนะครับ เดี๋ยวจะไปมิตรเชียงยืนอยู่ โอ้ดีใจหลายมิตรเชียงยืน ยังอยู่กับพวกเราจริงๆแล้วคนที่ปั้นมิตรคนที่ปั้นเพื่อนชาววัวให้มีตัวมีตนก็คือมิตรเชียงยืนนี่แหละนะครับคนที่ลงปกคนสนับสนุน การทำหนังสือการทำเป็นนักข่าวคนแรกเลยคือมิตรเชียงยืนฟาร์มนี่แหละนะครับทำให้ มีเพื่อนชาววัววันนี้ขอบคุณมากเลยดาฉ่ำก็โทรมาแล้วก็มาคุยบามั่น
ครับ
ในยุคที่ ไม่ราคาไม่สูงนี่อยากให้มาดูบ้างมันจะได้หัวราคาสำไหนแล้วว่าโอ้เราดี เดี๋ยวแวะไปดูนุชหรือเปล่านุชนุชมีเชียงยืนฟาร์มใช่ ประจวบไม่ต้องห่วงอาทิตย์หน้าเจอกันประจวบ ว่ามีการถามว่า เป็นคอกชาวบ้านจากเสียตุ้งคุณจ้าบอกโชคนันฟาร์ม
บ่ครับเห็นอินเตอร์เฟซครับ
โอ้เรามีวัวงามเหมือนกัน
ครับครับ
ประจวบก็วัวงามเยอะ นั่นแหละเดี๋ยวไปใจเย็นๆฮะชาวบ้าน
ชาวบ้าน100%
100% อยู่นี่นะชาวบ้าน 100%
ครับ
นี่คือฟาร์มชาวบ้าน 100% ครับที่นี่นี่ให้เบิ้งนี่ หัวกระโหนกโอ้หัวกลมบกเลยตัวนี้ เบิ้งกับเบื่อครับ ก็คืออย่างน้อยเราก็ได้เป็นสื่อกลางให้พี่น้องเกษตรกรได้รู้ว่าเรายังมีวัวงามอ่ะเนาะพี่ปัญญาเนาะ
ครับครับ
ลังเถื่อขันเขา อยู่ไผอยู่มันเล่นไผเลยมันก็ สิว่าเวได้เนาะ
ครับ
มันมีหมูเลี้ยงบ่มีหมู ไอ้ที่ผสมบ่น่ะนะ
แต่ว่านี่ก็อยู่นี่นะที่เลี้ยงยืนที่สุดยาวที่สุด
ฮะ แม่นบ่
ครับ
เลี้ยงตั้งแต่ยุค เป็นน้อยไปที่เอาตัวน้อยๆเอาไปผสมตัวไหนก่อนตัวน้อยๆที่ว่าเอางัวไปผสมเนี่ย
ผม จึงยืนฟาร์มครับฟอนคอนเลยครับ
โอ้ไปผสมฟอคอนเนี่ยบ่เอ้าพี่นุชนี่
ครับ เคยไปครับตั้งแต่ผมหน่อยครับผมมักฟอนคอนครับ
นี่พี่นุช FC มิชิงยืนฟาร์มอยู่ตรงนี้นี่ฟอคอนตอนนั้นครับ
ครับ ครับ ฟอนคอนตอนนั้นช่วงที่ผมจำได้ก็มีตัวหนึ่งที่ผมมักอยู่บนเสาก็คือ505 ล้านครับของเมืองพ้นนะครับ
โอ้ โอ้บักยืนทะเลโอ้มันสูงสวยจังเลย
ครับครับ งามครับผมนั่นแหละครับตะกี้เคยมัก ครับ เคยมัก
แต่หาเราหาล้านให้ลูก
บ่
บอหลายก็ฟอนคอนเนาะ
ครับบ่หลายคือฟอนคอนฟอนคอนผมว่าเป็นงัวที่ดูกจับงามเลยครับ
เออ
ดูกจับงาม
ใช่กระดูกมันจับยืนสวยทรงมันสวยน่ะ
ครับ
หาเราหาล้านมันรอจริงแต่ว่า
สงสวย ครับรอ
มันอาจจะให้ลูกบอหลากหลาย
แม่นครับบ่หลากหลาย จังไดมันก็มีหลายตัวนะครับมีเลซิคาโดบ่มี
เนี่ย
ของอันตัวนึง
ลิสกาโดพาโนรามาแล้วก็
ครับ พาโนแล้วก็อารากาโอ
อลากาโอแล้วก็
บัดนี้ตัวนึงอีกตัวนึงนี่อย่างบัก
โอ้หลายตัวจะไป
เลมปิโอที่ไอ้หัวสร้างไหม
อ๋อไอหัวช้าง
ครับกับบัก
เลมปิโอแมน
กับ 800,000
บัก800,000
ครับ
จากซื้ออังกฤษมาซื้อจากไหน
จักครับ
มาอยู่ไทยซื้อเป็น800,000โหลดเลยดิ
ครับครับตะกี้ก็มากอยู่ครับมันมากมาตั้งผัดใด
เออนี่ใช่นี่คือคนยุคนี้ที่เลี้ยงวัวนี่ต้องใจรักจริงๆนะถึงอยู่มา
แล้วก็มา
กับเราได้เนาะ
ช่วงกลางๆช่วงกลางก็ผมเคยได้ตัวนึงผมไว้จงไว้ครับผมว่ามันเป็นหัวขาวลูก นี่ไหมครับลูกคิงโคดำ
อ๋อ
ผสมกับแม่ใส่ฉลามขาวที่จะเป็นหัวขาว
โอ้ไม่ได้เก็บไว้บ่
บัวครับ
โอ้แต่เสียดายอันนี้แสดงว่าเป็นวัวยุคใหม่เลยใช่ไหมเนี่ยพี่ปัญญา
ครับครับตัวนี้ผมว่าครับชุดนี้เป็นยุคไหม
ยุคนี้เนี่ยชุดเนี้ย ชุดนี้คือยุคใหม่จากแม่พันธุ์ที่ว่าเอามา
ครับ
คือสองตัวเนี้ยเราเอามาเนาะ
ครับครับเรามา
นำเข้าเป็นยุคใหม่คืออันนี้มันมิตรภาพเนาะตัวขาวนี่ลูกมิตรภาพ
เป็นมิตรภาพ
ส่วนตัวแดงนี่แดงกสิน
ครับ
เอามา ผลิตแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยอ่ะ มาเยี่ยมจักราชด้วยพี่เกรียงไกรบอกได้เลยครับผม เห็นที่อื่นมีวัวสวยงามประจวบมีสวยงามไหมนั่นสิพี่ตุ๊กประจวบมีสวยงามกว่าเขาไหมเนี่ยถามให้หน่อยสิคนประจวบมีวัวสวยงามไหมเนี่ยดูชัยภูมิเขานี่เขาคึกคักเขามีวัวงามเลี้ยงด้วยความสุขกันสิเอาแกนแชมป์อยู่ได้นี่ได้ครับผู้ใดบ่เอา เดี๋ยวพี่ปัญญาสิไปเอาแกนแชมป์เถื่อพระราชทานเด้ ประจวบมัวเด็ด งึกงักงักอยู่นั่นเฝ้าเด้อครับเด้อเลี้ยงมีอะไรเราก็แบ่งปันกันเนาะนี่แบ่งปันได้ดูกันโอ้เบิ่งคักอีหลี แสนครับแสนอยู่หรอกว่าจะนี่ นี่โอ้ย จริงๆ ถ้า ไม่มาเห็นตัวนี้ผมก็ คือผมก็ไม่รู้ว่า ลูกของทองแท้จะมีหัวแล้วหน้าแบบบกขนาดนี้นะ เนาะพี่ปัญญาเนาะ
ครับ
คือเราก็ได้เห็นแค่ที่เราเห็นแล้วมันก็ไม่ได้โอ้โหมันไม่ได้เต็มสองตาแบบนี้เนี่ย
แต่พอท่านก็เห็นหลายตัวก็แต่ว่าก็เห็นแต่ของเจ้าของแหละครับแต่ว่าก็
อ๋อ
ได้มาสมัยก็พอใจแล้วครับ
โอ้ยเก่งอยู่ด้วยนี่ โอ้ยเบิ่งดังมันนะครับดั้งคมกิบอ่ะคือหน้าสวยดั้งคมอ่ะตัวเนี้ย วันนี้ก็ นี่เดี๋ยวจะรู้ไปฟังครับวันนี้พระเอกของเราคือตัวนี้เนาะ
ครับ
ก้านกล้วยนะครับผมตั้งใจที่จะจริงๆแล้วเราก็เอามา คือก็จะมาถ่ายทำไวนิวเนาะให้พี่น้องเกษตรกรในหมู่บ้านเนี่ยได้ผสมจริงในท้องถิ่นได้ผสมจริงแต่เรื่องน้ำเชื้อเนี่ย
ครับครับ ครับ
พี่ปัญญา คือเขาเรียกว่าอะไรมัน คือชั่วโมงการทำงานมันยัง
บ่ ครับบ่มี
มันคนละแบบอะเนาะ
คล้ายๆว่าบ่มีแรงบ่มีอย่างที่บ่คิดที่สิอยากคิดไปด้านหรอกครับเพราะว่าครับ
คือมันต้องใช้ระยะเวลานะการทำพ่อพันธุ์อ่ะ
แมนครับแมน
คือใช้ทุน
ทุกอย่างครับใส่ทุนใส่
ใช้
ทุกอย่างครับ
เวลา ใช้ความมานะอดทนนะทำพ่อพันธุ์เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาก็คือตัวเนี้ย เปิดราคา พี่ปัญญาเปิดว่าแสนอัพ
ครับ
แสนขึ้นคือลองมาคุยดูครับแต่ยังไงคือมันเป็นวัวลูกคอกเอางี้
ครับครับ
คือขายเท่าไหร่แกก็ไม่ขาดทุนเมนขาย 20,000 แล้วก็บอกขาดทุนครับมือนี้ โอ้แต่ว่าให้มาคุยเนาะมาถาม
ครับก็มาคุยกันมาถามกันเอาครับกันผู้ใดพอ คิดว่าสามารถไปเฮ็ดน้ำเสื้อแล้วก็ นั่นได้ครับบ่ห่วงครับทั้งอยากให้
เนาะ
ครับ
ใช่อย่างที่ผมบอกพี่น้องเกษตรกรคือที่เราพูดเนี่ยผมพูดจากความรู้สึกนะผมอยากให้วัวอย่างเงี้ยเอาไปเผยแพร่พันธุกรรมเนาะเอาไปกระจายพันธุกรรมเนี่ยมันหายากนะ คือตัวเดียวในประเทศไทยนะเอา ลูกวินไหนนะมันหายากนะ เอามาแล้วก็ เอาไปทำน้ำเชื้อหรือเอาไปผสมจริงคือว่าตอนนี้เราจะมาเอาไปโปรโมทให้เนาะ มาทำป้ายแล้วก็เดี๋ยวให้ใครผสมเอามาผสมจริงช่วงนี้ก็เอาป้ายไป หรือจะเอาป้ายไปติดหนาคอกับเพราะได้โปรโมทให้เพิ่นเนาะ
ครับ คิดว่าแกอยากให้คนหูจักกับแถวรอบบ้านรอบอย่างนี้แหละครับ
เนี่ย แล้วก็จะมาดูน้องเขาตัวนี้หน้าคมนี่ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือลูกเนี่ยตัวนี้ เซอร์ไพรส์ตัวนี้เซอร์ไพรส์ลูกทองแท้กับแม่
มิตรภาพ
แม่มิตรภาพตัวนี้หน้าโนโนเนี่ยตัวนี้คือเซอร์ไพรส์เหมือนได้ของแถมเลยอะ ได้เห็นวัวงามส่วนตัวแดงอยู่นั่นคือแม่ของ เจ้าตัวนี้เจ้าหน้าคมนี่
กับทับทิม
ทับทิม กับก้านกล้วยนี่คือแม่เขานะครับนี่คือเป็นฟาร์มของชาวบ้านคือเลี้ยงแบบชาวบ้าน ใต้ต้น มะกบต้นตะกบครับนี่ซุกก็กินตะกบ นี่เลี้ยงแบบชาวบ้านจริงๆอันนี้พื้นที่เราบอกพี่ปัญญา
ครับพื้นที่เรา
อ๋อพื้นที่เขาเอง นะครับ ก็ เราก็เป็นหนึ่งกระบอกเสียงเนาะพี่ณรงค์ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับ นี่เราเป็นหนึ่งกระบอกเสียงให้พี่น้องเกษตรกรว่า เรายังมีอินโดบราซิลเลี้ยงอยู่นะครับก็ให้คนที่ชอบทำปศุสัตว์ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะนอกจากเลี้ยงแพะเลี้ยงควายเลี้ยงบราหมันเลี้ยง วัวเนื้ออย่างอื่นก็มา วัวอินโดบราซิลหนึ่งทางเลือกเนาะ พี่ปัญญาขอบคุณพี่น้องเกษตรกรแล้วฝากพี่น้องเกษตรกรสักหน่อย
ครับขอบคุณครับ <laughs> สนใจมาเบิ่งมาชมได้ที่บ้านหัวหน้านครตำบลบ้านแทนอำเภอบ้านแทนจังหวัดชัยภูมิครับ
ชัยภูมิเนาะถ้างั้นวันนี้ขออนุญาตปิดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมูฟไปที่เกษตรสมบูรณ์ต่อเนาะ เอาโอเคพี่ปัญญาเบอร์โทรตามนั้นที่อยู่ตามนั้นเนาะ
ครับ
ขอบคุณนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ